สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้จะพามาดูแตนนะครับ อย่าเล่นกับแตนนะครับ ถ้ามันต่อยขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ตาตูบเลยนะครับ ตาตูบตาโปเลยนะครับ อย่าไปเล่นกับมันนะแตนนะครับ แตนจะแบ่งหน้าที่กันนะครับ ตัวเฝ้ารังอีกตัวก็ไปหาอาหารนะครับ บางตัวก็เป็นแตนทหารนะครับ ถ้ามีศัตรูมามันจะต่อยเลยนะครับ แตนทหารนะครับ นี่มันจ้องต่อยแล้วนะครับ แตนทหารมันจ้องต่อยเราอยู่แล้วนะครับ ระวังด้วยนะครับ